สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ วิธีการใช้งานรีโมทของ Air psi นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัว ไอ สองพันยี่สิบ รีโมทจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ปุ่มและฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ก็คือสามารถใช้รีโมทแทนกันได้ระหว่าง Fixed Speed แล้วก็ Inverter นะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม On Off เปิดปิดทั่วไปครับ กดอีกทีก็จะเป็น Off Speed มีอะไรบ้าง Speed ก็จะมี เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะครับ เทอร์โบ แล้วก็ auto นะครับ ก็คือหลักๆก็อยู่ประมาณนี้ แต่ใช้งานหลักๆจริงๆก็คือแนะนำให้อยู่ที่ cool นะครับ เปลี่ยน speed ให้อยู่เบอร์หนึ่งเบอร์สองประมาณนี้ครับ ส่วน timer timer ก็จะเป็นตัวตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ กรณีที่จะตั้งปิดก็คือให้กดไปที่ timer นะครับ สังเกตดูมันจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหมครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งชั่วโมง ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งจะเป็นหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง อ่า สมมุติจะตั้งปิดสองชั่วโมงนะครับ สังเกตดูครับ มันจะมีตัวกระพริบอยู่ off กระพริบอยู่นะครับ เรากดย้ำ timer อีกครั้งหนึ่ง อ่า หน้าจอ off ก็จะขึ้นโชว์นะครับ พอถึงเวลาสองชั่วโมง แอร์ก็จะปิดเองโดยอัตโนมัติ นะครับ ส่วนโหมดก็จะมีโหมด dry โหมด heat fan auto นะครับ แล้วก็ cool ก็แนะนำให้ใช้งานในโหมด cool นะครับ ซึ่งเป็นโหมดความเย็นปกติทั่วไป ส่วนปุ่มที่หลายคนสงสัยว่าหน้าจอ display น่ะปิดตรงไหนปิดยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้กดไปที่ เมนูนะครับ สังเกตดูมันจะมีตัวกระพริบอยู่ เห็นไหมครับ มีตัวกระพริบอยู่คำว่า display ครับกระพริบอยู่ เราก็กดโอเคไปครั้งหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ไฟบนหน้าจอ display ก็จะดับไป ถ้าเราจะเปิดไฟ เราก็กด ไปที่โอเคอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ไฟก็จะมาเหมือนเดิม นะครับ ส่วนตั้งเวลาเปิด ก็กดที่ timer เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะต้องปิดแอร์ก่อน นะครับ เรากดไปที่ timer เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า on อยู่ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งชั่วโมง สมมุติว่า จะตั้งเวลาเปิดล่วงหน้า สอง ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราก็ตั้งเวลาทิ้งไว้ เสร็จแล้วก็กดไปที่ timer นะครับแอร์จะยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าจะถึงเวลาที่เราตั้งก็คือว่า สอง ชั่วโมง เมื่อถึงเวลา สอง ชั่วโมงเมื่อไหร่ แอร์ก็จะเปิดทำงานเองโดยอัตโนมัติ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ